ทรงผมชายไทยจากอดีตถึงปัจจุบัน สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับลุงชาญและช่อง Uncle Chan ในรายการ ลุงอยากเล่า ก่อนสมัยสุโขทัย เชื่อกันว่าคนไทยได้อพยพถอยร่นลงมาจากดินแดนที่เป็นประเทศจีนในปัจจุบัน ผู้คนต่างไว้ผมยาวเกล้ามวย ทั้งชายและหญิงเหมือนกันกับคนจีนในยุคนั้น สมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยได้เปลี่ยนทรงผมใหม่โดยตัดเป็นวงกลมกลางกระหม่อม โกนรอบข้างจนเกรียน ทำให้ผมตรงกลางมีรูปเหมือนพระอาทิตย์ และเรียกชื่อทรงผมที่ตัดใหม่นี้ว่า มหาอุทัย และนานไปก็เลยเพี้ยนเป็นคำว่ามหาดไทยอย่างทุกวันนี้ ทรงผมทรงมหาดไทยจึงไม่เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทย แต่มีชื่อมาตั้งแต่แรกเริ่มว่าทรงมหาอุทัย หรือทรงอาทิตย์อุทัยนั่นเอง ผมทรงมหาดไทยยังเรียกกันอีกอย่างว่า ทรงหลักแจว ซึ่งหลักแจวก็คือหลักไม้ปักที่ท้ายหรือหัวเรือ แต่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทรงผมนี้คล้ายหลักแจวตรงไหน ทรงมหาดไทยกลายเป็นทรงฮิตที่สุดของชายไทยตั้งแต่สุโขทัยอยุธยามาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ กระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งจะเสด็จประพาสต่างประเทศครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม พร้อมผู้ตามจำนวน สองร้อยแปด คนครั้งนั้น มีการเตรียมตัวกันขนาดใหญ่เพื่อไม่ให้ไปเป็นตัวตลกในต่างประเทศ เช่น การเดินเท้าเปล่าจะถูกหาว่าป่าเถื่อน จึงให้ใส่รองเท้าและถุงน่องด้วย อันดับต่อมาก็คือทรงผม ทรงผมยอดฮิตที่ไว้กันทั้งบ้านทั้งเมืองก็คือทรงมหาดไทย ฝรั่งเห็นคงเป็นของแปลกเหมือนตัวตลก จึงต้องไว้ผมยาวตามแบบฝรั่ง การไปนอกครั้งนี้จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทรงผมของชายไทย ในเวลาต่อมา ทรงผมมหาดไทยก็ค่อยๆลดความนิยมลงไป ชายไทยจึงเปลี่ยนมาไว้ทรงผมตามแบบฝรั่งในสมัยนั้น เรียกว่ารองทรงอังกฤษชั้นเดียว และรองทรงอังกฤษสองชั้น ซึ่งนั่นก็คือ รองทรงสูงและรองทรงต่ำนั่นเอง ขยับเข้ามาให้ทันยุคทันสมัยเข้ามาหน่อยนะครับ หลังจากที่หนุ่มไทยไม่นิยมไว้ทรงผมมหาดไทยกันแล้ว กระแสวัฒนธรรมจากต่างชาติหรือชาติตะวันตกที่เริ่มแพร่เข้ามา โดยเฉพาะแฟชั่นที่มากับภาพยนตร์และเพลง ชายไทยในแต่ละยุคก็ได้รับอิทธิพลการแต่งกายและทรงผมเลียนแบบฝรั่ง แต่ก็อาจจะไม่หลากหลายเหมือนกับชาติตะวันตกมากนัก เรามาดูกันสิว่าชาวตะวันตกในแต่ละยุคในแต่ละสมัยนั้น เขานิยมทรงผมแบบไหนกันบ้าง ยุค ห้าสิบ ทรงผมในช่วงยุค ห้าสิบ เป็นทรงแนว big quiff หรือทรงผมที่เซ็ตเสยด้านหน้าให้สูงเข้าไว้ โดยทรงผมสไตล์นี้ได้รับอิทธิพลมาจาก เอลวิส เพรสเลย์ และเจมส์ดีน สองตำนานผู้เป็นคนทำให้เกิดสไตล์ผมในลุคพยศ ที่ดูเหมือนหนุ่ม bad boy ยุค หกสิบ ทรงผมชายในช่วงยุค หกสิบ เป็นทรงแนว Britpop Mop ซึ่งก็คือทรงผมที่มีลักษณะเหมือนทรงกะลาครอบ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Mop Top ซึ่งผมทรงนี้ได้รับอิทธิพลมาจากวงดนตรีชื่อดังแห่งเกาะอังกฤษ The Beatles นั่นเอง โดยผมทรงนี้ได้รับความนิยมสูงสุดตั้งแต่ยุค หกสิบ ไปจนถึงช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ เลยทีเดียว ยุค เจ็ดสิบ เป็นยุคที่ทรงผมมีความหลากหลายมากที่สุดยุคหนึ่งเลย เพราะยุค เจ็ดสิบ นี้เป็นยุคของดิสโก้ ฮิปปี้ หรือบุปผาชน ที่ผู้คนกล้าจะลองอะไรใหม่ๆมากขึ้น จึงทำให้ทรงผมเริ่มมีความแปลกแหวกแนวไปจากเดิม โดยทรงผมที่ผู้ชายนิยมทำกันมากในยุคนี้ก็มีหลายสไตล์ด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ทรงอัฟโร Medium Shoulder Length Hair Classic Mullet นำโดยเดวิดโบวี Dreadlock ซึ่งไอดอลก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นาบ๊อบมาเล่สายเขียวแห่งวงการเร็กเก้นั่นเอง ทรงร็อก hairstyle สายร็อกยุคนั้นต้องเลดเซปลิน ดิสโก้ hairstyle นำโดยจอห์นทราโวลตาและหนังเรื่อง Saturday Night Live Fever และอีกมากมายหลายสไตล์มากๆนะครับสำหรับยุคนี้ ยุค แปดสิบ ยุค แปดสิบ ยุคแห่งความหลากหลายไม่แพ้กัน ช่วงต้นยุค แปดสิบ อิทธิพลของเพลงป๊อปของไมเคิลแจ็คสันกำลังโด่งดังถึงขีดสุด ทรงผมแนว mullet ที่ปรากฏใน เอ็ม วี เพลง Beat It หรือ Billie Jean จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รวมไปถึงทรงผมดัดหยิกสไตล์ Jerry Cool ทรงผมสไตล์พังร็อกก็ฮอตไม่แพ้กัน รวมทั้งทรงโมฮอค ทรง high top fade Spiky Hair แปดสิบ Rockstar Hairstyle ทรง Rockabilly ยุค เก้าสิบ หลังจากยุค แปดสิบ ที่ทรงผมชายมีความสุดโต่งเป็นอย่างมาก ในยุค เก้าสิบ ผู้ชายก็เริ่มกลับมาไว้ทรงแบบดั้งเดิมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Spiky Frost Tip Curtain Heartthrob ทรงแสกกลางอันโด่งดังในยุค เก้าสิบ นั่นเอง Grunge เก้าสิบ Hairstyle หรือทรงเคิร์ตโคเบน Hip Hop Hairstyle Tramline โดย Vanilla Ice และครั้งหนึ่งเราเคยตัดทรง skinhead แบบ Keanu Reeves และเมื่อถึงยุค สองพัน จนถึงปัจจุบัน แฟชั่นทรงผมก็สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ห้าสิบ บ้าง เจ็ดสิบ บ้าง แปดสิบ บ้าง โดยเฉพาะทรงผมวินเทจย้อนยุคก็ยังได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน แล้วคุณล่ะครับ เคยทำผมทรงอะไรมาบ้าง หลังจากทรงนักเรียนหัวเกรียน หรือใครทันยุคสมัยไหนบ้าง ลองบอกลุงชาญหน่อยนะครับว่ายุคนั้นทรงไหนเท่ที่สุด ก่อนจากกันกดถูกใจเบาๆให้ลุงชาญสักครั้งจะขอบคุณเป็นอย่างมาก แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ